สัมพันธ์ดังสายใย บอกคำลาถึงกัน หากในวันนั้นไกลฝากคำลาซึ้งใจบอกให้เราคิดถึงกัน
ไม้เลียไฟเลียข้างนี้เอาแม่ข้างหลัง
อร่อยไหม ขาดอะไร ฮะ ขาดอะไรบิน ขาดเกลือหรือเปล่า
เทลงไปเทลงไป
นี่ก็เป็นบรรยากาศการเข้าค่าย ที่โรงเรียนบ้าน
ภูเก็ตพัฒนาครับ น้องๆกำลังทำอาหารอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ
ตำบลอะไรเหรอ
อะไรนะฮะ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลแม่คะนิง
ตำบลแม่คะนิงจังหวัดน่าน
อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านครับ
แล้วมีน้องๆเข้าร่วมกี่คนครับ
อ่าแปดสิบกว่าคนครับ
สิบกว่าคน
ครับแค่นี้ถือว่าเยอะเลยวันนี้ก็น้องๆทำอาหารเองนะครับโดย
ครับ
ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับไม่มีหม้อไม่มีถ้วยอะไรเลย
ขอบคุณมากนะครับ ตามไปดูตามไปดู อันนี้ต้มอะไรครับพ่อมีอะไรบ้างมีข้าวแล้วก็มีอะไรบ้าง เนื้อหมู
แล้วคิดถึงงานบ้าง